องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน ประสานทุกภาคีเพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มรดกที่ตกตะกอนจากอารยธรรมในวิถีแห่งท้องถิ่น ธรรมชาติ และวิถีชีวิตอันทรงคุณค่า ที่ถูกรักษาไว้จากรุ่นสู่รุ่น จะไม่มีวันเลือนหาย เพียงชุมชน คน และเราเรียนรู้ที่จะรักษาความงดงามเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไป องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรือ อพท ตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นหน่วยงานในการกำหนดนโยบายและแผนการบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เน้นการทำงานแบบประสานส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ ส่วนกลาง ส่วนท้องถิ่น และประชาชน เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษ สร้างความสมดุลระหว่างมิติสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม คงสภาพแหล่งท่องเที่ยวให้มีความงดงาม ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ อีกทั้งช่วยสร้างงานสร้างรายได้ ซึ่งเกิดจากการท่องเที่ยวให้กับชุมชนอีกด้วย ปัจจุบัน อพท มีพื้นที่ที่ประกาศเป็นพื้นที่พิเศษอยู่ในความดูแลทั้งหมด หก พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่พิเศษหมู่เกาะช้าง และพื้นที่เชื่อมโยง พื้นที่ต้นแบบด้านการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Low Carbon Destination พื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยง เมืองท่องเที่ยวแห่งนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Innovative Tourism City พื้นที่พิเศษอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร คุณค่าแห่งเมืองมรดกโลก World Heritage City พื้นที่พิเศษเลย เมืองแห่งการพักผ่อน Leisure เลย พื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิต Living Old City พื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง อารยธรรมสุวรรณภูมิ ตำนานประวัติศาสตร์ชาติไทย Origin of สุวรรณภูมิ ทุกพื้นที่ในความดูแลของอพท ได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาทั้งในด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชน ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนของตัวเอง ทั้งในเรื่องของศิลปะ จารีต ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตที่น่าค้นหา รวมถึงการส่งเสริมให้ชุมชน มีระบบการจัดการด้านการท่องเที่ยวที่เป็นระบบ และเกิดประโยชน์สูงสุด อันจะนำไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน ประสานทุกภาคี เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน